หลังจากที่ผมขายของใน TikTok Shop ได้แล้วเนี่ยผมก็สงสัยว่าแล้วเราจะเสียค่าธรรมเนียมให้ TikTok ได้ยังไง เขาคงไม่ให้เราขายของฟรีๆใช่ปะอย่าง Lazada Shopee เนี่ยก็มีเก็บค่าธรรมเนียมถ้าเราเนี่ยขายของได้นะครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาหาคำตอบด้วยกันว่าขายของใน TikTok Shop เนี่ยเราจะได้เงินตอนไหน แล้วจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่บ้างมาคำตอบด้วยกันเลยครับ อย่างนี้นะครับผมมีออเดอร์เข้ามาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะมีเป็นตรงนี้ครับเป็นค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อ สิบสอง บาทนะครับก็จะเหลือยอดทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ผมก็หาคำตอบเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะแล้วผมจะได้เงินตอนไหนต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมไหมผมก็เลยมาตรงนี้นะศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้เขาก็จะพามาหน้านี้นะครับเนี่ยมาเป็น เอฟ เอ คิว นะเป็นข้อมูลให้เรารู้นะครับเขามีค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อการสั่งซื้อ แล้วมีค่าคอมมิชชั่น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อการสั่งซื้อ ผมก็ลองคำนวณนะครับกดเครื่องคิดเลขเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด มันจะได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า แต่ทำไมเราเสียตั้ง สิบสอง บาท แล้วก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ผมก็เลยมาดูเพิ่มเติมนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็นเราจะได้เงินตอนไหน เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ดูทีหลังนะครับ ก็จะมีตรงนี้คือค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ย สิบสอง บาท ซึ่งของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันเสียแค่นี่ครับ แค่ สี่จุดห้า บาทใช่ไหม มันน้อยไปมันไม่ถึงขั้นต่ำเขาเลยเก็บผม สิบสอง บาท อ๋อ เข้าใจแล้วตรงนี้ แต่ว่าคือเขาบอกว่าเนี่ยครับ มี สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อการสั่งซื้อ จริงๆผมต้องโดนเรียกเก็บมากกว่านี้ใช่ปะแต่ว่าทำไมเขาเก็บผมแค่ สิบสอง บาทเนี่ย สอบถามไปกับ TikTok Support นะครับ ก็คือกดปุ่มช่วยเหลือนี่แหละ แล้วจะมีปุ่มให้แชทกับพนักงาน ผมก็เลยถามเข้าไปนะครับว่าเนี่ยในเอกสารบอกว่ามีค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าคอม สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมผมถูกหักแค่ สิบสอง บาทใช่ไหม เขาก็แบบบอกว่าเอ๊ะค่าธรรมเนียมมัน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าคอม สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นปะเขาบอกตามนี้ แต่ผมก็เสีย สิบสอง บาทไง คือมันน้อยกว่าก็เลยแบบไปเช็คมานะครับ ก็ได้ตามนี้บอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเป็นออเดอร์ที่ลูกค้านะครับเนี่ยผู้ซื้อซื้อผ่าน Shopping Center นะครับ ปุ่ม shop ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนสองครับ จนถึงตอนนี้นะครับ เขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เขาจะยกเว้นค่าคอมมิชชั่นให้ ผมเนี่ยเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขั้นต่ำ สิบสอง บาทนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า สิบสอง บาทเนี่ยเขาเก็บ สิบสอง บาท ค่าคอมตรงนี้ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือฟรีนะตอนนี้ อ๋อ คือดีไปเลยนะครับ ไม่เสียตรงนี้นะ เป็นโปรของ TikTok นะครับ แต่ว่าผมก็เลยถามว่า เอ๊ะ ถ้าเขาเนี่ยซื้อผ่านคลิปนะครับ ถ้าเราเพิ่มสินค้าไปในคลิปเนี่ย เราจะเสียไหม เขาก็บอกว่าใช่ อ่า ก็คือให้รู้กันว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยไปที่ปุ่ม Shopping Center นะครับ ปุ่ม ปุ่มตะกร้าสินค้า เวลาที่เราเปิดหน้าแอปมาเนี่ย เรากดที่เครื่องหมายตะกร้าสินค้า แล้วมาสั่งสินค้าของเราเนี่ย เราก็จะไม่ต้องเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นในคลิปของเราเนี่ย เราเพิ่มสินค้าไปแล้วลูกค้าเนี่ยมากดสั่ง เราจะเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แล้วอีกคำถามหนึ่งก็คือ แล้วเราจะได้เงินตอนไหนอะ คือเราขายของไปแล้ว เราก็อยากจะได้เงินใช่ปะ ตรงนี้ก็มีบอกเหมือนกัน การชำระเงินถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าพอไปดูตรงการถอนเงินตรงนี้นะครับ ไม่สามารถถอนได้ ศูนย์ บาท ตรงนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท แต่ว่าถอนไม่ได้เนี่ย ทำไง ไหนบอกว่าถอนได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง ไม่ได้ เขาก็มีบอกตรงนี้เหมือนกัน ถอนได้ตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันยังถอนไม่ได้ แล้วก็ตั้งอัตโนมัติได้ว่าให้มันถอนทุกสัปดาห์วันพุธ แต่ก็ทำไม่ได้อีกใช่ปะเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งเนี่ยเรามาดูนะครับ ก็จะมีตรงนี้บอกว่าวันถัดไปหลังจากคำสั่งซื้อเสร็จ เช่นชำระเงิน สั่งซื้อและชำระเงินวันที่หนึ่งพฤศจิกา อ๋อ ก็คือเขาจะบอกว่าเราเนี่ยจะได้เงินตอนไหน คือถ้ามีออเดอร์เข้ามาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินวันนั้น แล้วเนี่ยวันที่พัสดุจะส่งคือวันที่สิบ เสร็จวันที่สิบหก ก็คือลูกค้าเนี่ยได้รับวันที่สิบหก เราก็จะได้เงินเข้าวันที่สิบเจ็ด คือตรงนี้มันดูเหมือนยาวๆนะ มีการสั่งซื้อและชำระเงินวันที่หนึ่งพฤศจิกา ส่งวันที่สิบ โอ้โห สิบวัน ออเดอร์ไม่ยกเลิกได้ไงเนี่ย แต่เอาเป็นว่าสมมุติว่าเราเนี่ยส่งไปวันที่สิบ แล้วก็ลูกค้าได้รับเรียบร้อยวันที่สิบหก เราก็จะได้รับวันที่สิบเจ็ด ประมาณ เจ็ด วัน แต่ว่ามีจุดหนึ่งก็คือการถอนเราจะได้เงินเนี่ย ห้าวันหลังจากการถอนนะ ก็คือถ้าเราเนี่ยมากดถอนเงิน ตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้ามันมีเงินขึ้นมาเนี่ย กดถอนเงิน เราจะได้ ห้า วันหลังจากนั้น อ่า อันนี้ก็คือให้เรารู้ว่าเราจะได้เงินตอนไหนนั่นเอง โอเค สรุปเราก็ได้คำตอบแล้วว่าถ้าเราขายของใน TikTok Shop เนี่ย เราจะเสียอะไรบ้าง เสียเท่าไหร่ แล้วเราเนี่ยจะได้เงินตอนไหนถ้าเราขายของได้ ใครที่ขายของใน TikTok Shop อยู่แล้ว เทียบกับ Lazada หรือว่า Shopee เนี่ย เป็นยังไงบ้าง ขายดีกว่า หรือว่าขายแย่กว่า แล้วก็เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ย คิดว่ายังไงบ้าง มาพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ติดตาม อยากจะติดตามคลิปของผมไปเรื่อยๆ ก็กด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งได้ครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมา กดดูได้เลย แล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ